สวัสดีครับร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเป็นชุดแต่ง Legender นะครับ นี่เลยนะฮะจากค่าย Vazooma นะฮะหล่อๆโดนๆนี่นะครับกับชุดเต็มเลยนะฮะชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็ครอบบันไดซ้ายขวานะครับพร้อมกับด้วยสปอยเลอร์ นี่นะฮะเรามาดูสเกิร์ตด้านหน้ากันนะครับ งานคมเนียนเทพ เท่ระเบิด สุดบอกไว้เลย สวยมากนะครับ อืม นะครับ ตัวอักษรขอบฝากระโปรงหน้า Legender นะฮะ อยู่ด้านข้างนะครับครอบบันได ซ้ายและขวานะครับ นี่นะ ดูด้านหลังมาครับ นี่นะฮะ สเกิร์ตด้านหลัง ตัดด้วยเส้นแดงนะฮะ นะครับ กันรอยท้ายนะครับ Legender นะฮะ สวยงามแถมยังเท่ด้วยใช้งานกันรอยท้าย ใช้จริงนะฮะกันรอยขูดขีดนี่นะฮะ นะฮะ คิ้วท้ายดำเงานะครับตัวอักษรแดง เข้ากันอย่างลงตัวท้ายนี่จัดไปเซ็ตแดงเลยนะครับ หล่อสุดๆนี่นะฮะลูกค้ามาจากมินบุรีเลยคันนี้ นี่นะครับ อือหือ สวยมากแล้วก็ชิ้นสุดท้ายคือสปอยเลอร์นะครับด้านบน นี่นะฮะ เพิ่มความเท่และสปอร์ต มีมิติ ด้านหลังคานะครับไม่ทื่อๆนะฮะนี่นะ ครับ ครับ หล่อเต็มๆเนียบๆยังไงแต่งรถสวยๆติดต่อกันมาได้เลยนะครับที่เพจ Facebook Thenineauto และ ดับเบิลยู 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 Thenineauto นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปแต่งรถสวยๆแบบนี้กับทางร้านของเราแต่งรถ Thenineauto ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆถ้าสนใจแต่งรถสวยๆแบบนี้ทักแอดไลน์กันมาได้เลยนะฮะที่ ไลน์ แอด Official นะครับ The Nine Auto นะครับมีลิงก์ทางด้านล่างหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้เลยนะฮะ ราคาเยาวชนย่อมเยา ของดีสุดๆไม่พลาดกับร้านของเราแบบนี้ทักมาเลย สวัสดีครับ